วันนี้เราอยู่กันที่ AIS นี่คือบริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่ของประเทศ แต่วันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาคุยกันเรื่องเชิงเทคนิค AI ดิจิตอลอะไร เพราะว่าสิ่งที่เราอยากจะคุยเนี่ยเราอยากจะลงลึกให้มันมากกว่านี้ คลิปนี้เราจะไปคุยกับผู้บริหารและพนักงานของ AIS ในเรื่องคน หรือพูดให้เห็นภาพ สิ่งที่เป็นหัวใจขับเคลื่อนองค์กรเทคโนโลยีขนาดใหญ่อย่าง AIS นั่นเอง โดยเราจะคุยกันในมุมของความหลากหลาย เรื่องของ DEI ที่เน้นย้ำในเรื่องของการสนับสนุนวัฒนธรรมองค์กร และที่สำคัญคือ AIS เขานำเอาเทคโนโลยีดิจิทัล AI มาสร้างความเท่าเทียมในที่ทำงานได้ยังไง และส่งต่อบริการไปถึงลูกค้า จนกลายเป็น AIS Culture ที่เติบโตอย่างยั่งยืน ว่าแล้วเนี่ยเราก็ไปคุยกับผู้บริหารของ AIS กัน นี่คือพี่เจี๊ยบ การติมาเลอเลิศยุติธรรม หัวหน้าคณะผู้บริหารด้านทรัพยากรบุคคล กลุ่มบริษัท Advanced Info Service หรือว่า AIS เวลาเรานึกถึง AIS เนี่ยนะฮะเราก็จะพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยี
ค่ะ
AI ดิจิทัลแต่พี่เจี๊ยบจะย้ำกับเราเสมอว่าเบื้องหลังของการทำเรื่องพวกนี้คือเรื่องคน
ค่ะ ใช่ค่ะ
คำถามเราก็คือว่าแล้ววิธีคิดเรื่องคนหรือว่าจริงๆต้องใช้คำว่า DEI ใช่ไหมฮะเป็นยังไงบ้างครับของ AIS
ถ้าเราพูดถึงความเท่าเทียมเนี่ย ย่อมหมายถึงแต่ละปัจเจกบุคคลได้รับการยอมรับอย่างเท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นคนสูงต่ำดำขาวเพศสภาพใด ถ้าเวลาที่พูดถึงการแข่งขันในเรื่องที่เราเรียกว่า skill
ครับ
พี่ว่าเราต้องไปวัดกันเรื่อง skill มากกว่าอันเนี้ยนั้นเวลาที่องค์กรเนี่ยพูดเรื่องของ ความแตกต่างความหลากหลายเนี่ยค่ะเราอาจจะต้องดูไปถึงมิติที่กว้างไปสักนิดนึงว่าคนแต่ละคนแต่ละ generation ด้วยนะคะมันมีความหลากหลายหลายอย่างทีเดียวเพราะฉะนั้นถ้าองค์กรใดมีการขีดเส้นสำหรับเฉพาะเรื่องเท่านั้นเนี่ยค่ะอาจจะทำให้เวลาที่เรามองที่ AIS เองเนี่ยค่ะเรามีความหลากหลายมากเลยทั้งคนที่ปกติสมบูรณ์ทางร่างกายนะคะน้องที่อาจจะมีความสามารถพิเศษแต่อาจจะมีข้อบกพร่องทางด้านร่างกายต่างๆน้องที่มีเพศสภาพต่างๆน้องที่มีวิธีคิดเรียกว่าวัฒนธรรมที่เติบโตมาต่างๆเพราะฉะนั้นเหล่านี้ค่ะเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญในความหลากหลายเหล่านี้ค่ะ
การจะทำทั้งหมดเหล่านี้นะฮะ AI คำที่เป็น buzzword แห่งยุคสมัยเนี่ยนะฮะ AI เทคโนโลยีดิจิตอลอะไรพวกนี้ครับมันมาส่งเสริมการสร้าง DEI แล้วก็ AIS Culture ในมุมไหนอะไรยังไงบ้าง
พี่มองอย่างนี้ค่ะเวลาที่เราพูดคำว่า AI เนี่ย เป็นศัพท์ฮิตเนาะแล้วใครไม่พูดเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องตกเทรนด์แต่ว่าอย่างที่พี่บอกย้ำอีกครั้งหนึ่งการมี AI ต่างๆจะใช้ได้ผลดีเมื่อคนมีศักยภาพ ในขณะเดียวกันเมื่อเรามีคนที่มีศักยภาพอะค่ะ AI อะมันเข้ามาช่วยในแง่ของศักยภาพที่เพิ่มพูนขึ้นคือเมื่อเราเนี่ยค่ะสามารถทำงาน routine โดย AI ได้ คนก็ยกระดับเข้ามาในการใช้ AI เนี่ยมาเป็น fundamental ให้เราคิดต่อยอดได้นั้นในมุม AIS เองเนี่ยค่ะก็คือการให้โอกาสคนไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งใดก็ตามเลเวลใดก็ตามเนี่ยค่ะสามารถเข้าถึงองค์ความรู้ เมื่อเข้าถึงองค์ความรู้แล้วเนี่ยค่ะไปเชื่อมต่อในการใช้ AI เนี่ยค่ะก็จะทำให้เราบอกว่าหลาย ๆ ครั้งบางทีลงทุนเนี่ยค่ะในเรื่องของ เทคโนโลยีหรือในเรื่องขององค์ความรู้มักจะให้คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเช่น ผู้บริหารเนี่ยค่ะแต่ว่าจริง ๆ แล้วเราอย่าลืมว่าคนทั้ง organization เนี่ยค่ะที่มีความหลากหลายเนี่ยค่ะเขาต้องการองค์ความรู้เหล่านั้นเหมือนกัน
เปียวเปลืองปัดพันดีครับ
นี่คือวิศวกรตัวแทนของคนรุ่นใหม่ ที่เชื่อว่าเทคโนโลยีและนวัตกรรม จะช่วยสร้างความเท่าเทียมในสังคมได้อย่างแท้จริง
บริษัท AIS ครับ อย่างที่เราเห็น Gen ที่จะมีการใช้งานหลักๆ ก็จะเป็น Gen ตั้งแต่ Gen Y Gen Z แล้วก็ Gen Z ที่เรากำลังเห็นอยู่ปัจจุบัน แต่ยังมีคนกลุ่มอื่นครับที่อาจจะยังเข้าถึงเรื่องนี้ได้อย่างไม่เต็มที่ไม่ว่าจะเป็นของคนพิการผู้สูงอายุ หรือบุคคลต่างๆครับที่ยังห่างไกลเทคโนโลยี เราก็พยายามสร้างนวัตกรรมเหล่านี้เนี่ยเพื่อที่จะก้าวเข้าไปช่วยกลุ่มคนที่ยังเข้าถึงเทคโนโลยีนี้ได้ไม่เท่าเทียมครับ โครงการที่ AIS เข้ามามีส่วนร่วมนั่นคือโครงการ Jump Thailand Hackathon ครับ ในปีนั้นครับเรามีการทำโครงการร่วมกับน้องๆมหาวิทยาลัย โดยการระดมความคิดในการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อช่วยทั้งผู้สูงอายุแล้วก็คนพิการครับ เมื่อกลุ่มเปราะบางเหล่านี้ครับเข้าถึงเทคโนโลยีนวัตกรรมได้อย่างเต็มที่แล้วครับ เราเชื่อเหลือเกินว่าสิ่งเหล่านี้ครับจะทำให้กลุ่มเปราะบางเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นผู้พิการ คนชราสามารถใช้เทคโนโลยีได้อย่างปลอดภัยและเท่าเทียมกันครับ
แขกนะคะเป็นชื่อเล่นค่ะ ส่วนชื่อจริงรสุคนนามสกุลโตประยูนค่ะ
นี่คือพนักงาน call center ผู้พิการทางสายตา ที่ใช้เทคโนโลยีอัจฉริยะนำทางส่งมอบบริการที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า
AIS เนี่ยให้โอกาสผู้พิการค่ะ แล้วก็ในการทำงานเนี่ย AIS ก็ได้มีโปรแกรมนะคะมาช่วยเหลือผู้พิการด้วยค่ะ โดยที่ AIS ทราบอยู่แล้วว่าคนพิการเนี่ยมีอุปสรรคในการทำงานทางร่างกายนะคะ AIS ก็พยายามจัดหาโปรแกรมหรือว่าเทคโนโลยีนะคะมาคอย support พวกเราค่ะ ก่อนหน้านั้นทำเป็น SMS นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าลูกค้าพูดมาเราพิมพ์ให้กับลูกค้า แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แบบนั้นแล้วนะคะ จะมีเทคโนโลยีของ AI เข้ามาช่วยเสริมให้ทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น เพราะว่า AIS ค่ะมีโปรแกรมพิเศษที่เปรียบเสมือนดวงตาให้เราค่ะ เวลาเรากดคีย์บอร์ดไปทางไหน โปรแกรมเนี่ยก็จะมาอ่านให้เราค่ะว่า อันนี้เป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษเรากด Enter ก็ทราบ แล้วกดเว้นวรรคก็รู้อย่างเงี้ยค่ะ ช่วยเป็นตาแทนเราได้ดีมากๆเลยค่ะ ในเรื่องของข้อความนะคะที่เราได้รับจาก AI เนี่ยค่ะทำให้มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น ที่จะกล้าพูดคุยกับลูกค้า หาข้อมูลให้ลูกค้าได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่า AI เนี่ยเปรียบเสมือนคลังข้อมูลอย่างหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าในที่นี้เอามาใช้กับการทำงานกับลูกค้า เวลาลูกค้าสอบถามสิ่งที่ลูกค้าไม่เข้าใจหรือเราสามารถช่วยลูกค้าอธิบายให้เข้าใจได้รับความกระจ่างจากโปรแกรมเหล่านี้ได้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นว่าพี่หมูนะคะ สุนทรีงามวิโรจน์ค่ะ
นี่คือนักพัฒนาแพลตฟอร์มและโซลูชันรุ่นเก่า ที่ผสมผสานเทคโนโลยีและ AI เข้ากับการทำงานและชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัว
ในอดีตอะพี่ยอมรับว่าเป็นอย่างนั้นจริง ว่าเทคโนโลยีกับคนรุ่นใหม่ถึงจะ adopt ได้ เพราะว่ามันมีความยากในการที่จะไปสร้างหรือจะใช้มัน แต่ว่า 2 ปีหลังเนี่ยพี่บอกเลยว่า generative AI ออกมาเปลี่ยนโลก เพราะว่าคุณแค่พูดภาษามนุษย์เป็น คุณแค่พิมพ์ได้ มันคือคำสั่งที่คุณใช้สั่ง AI สั่งเทคโนโลยีให้ทำงานได้แล้ว ก็คือเด็กตั้งแต่เบบีตั้งแต่โตขึ้นมาเนี่ยจนแบบคนแก่แบบ 8-90 ก็สามารถใช้เทคโนโลยีเป็นตัวช่วยในการทำงานได้ ใช้ในชีวิตประจำวันใช้ในการทำงานในบริษัทได้หมดเลย คนที่ใช้ AI เป็นจะเป็นคนที่มีลูกน้องเยอะแยะมากมายช่วยทำงาน เมื่อคุณสามารถสั่งให้บอท10 ตัวทำงาน คุณกำลังมีผู้ช่วย 10 คน คุณจะมี productivity เพิ่มขึ้น 10 เท่า อันนี้คือเหตุผลที่เราพยายามจะแบบออกมาโปรโมทแล้วก็ให้พนักงานทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นคนรุ่นไหนก็ตาม ที่จะบอกน้องๆรุ่นใกล้ๆกันเนี่ยจะบอกเลยว่าคุณเนี่ยได้เปรียบรุ่นเด็กๆนะตอนที่คุณใช้ AI เพราะว่าอะไร เพราะว่าสิ่งที่มันต้องใช้ความจำมันไม่ต้องแล้ว เพราะว่า AI ช่วย แต่สิ่งที่แบบคนรุ่นใหม่ไม่มีคือไม่มีทักษะการคิดการตัดสินใจการแก้ปัญหา ที่คนรุ่นเก่าแบบเราเนี่ยเขาเรียกอะไรนะฝึกทำเรื่องพวกนี้มาทั้งชีวิตเรามี soft skill เยอะแยะมากมาย ซึ่ง AI อาจจะไม่ได้เก่งเรื่องนี้ไปเสริมกับสิ่งที่ AI เนี่ยเขาทำได้ดีพอมันทำงานคู่กันเนี่ยเกิดพลังมหาศาลเกิด productivity มากมาย ถ้ารู้จักที่จะแบบเปิดใจมาลองใช้นะ เพราะว่าหลายคนจะคิดว่ามันยาก ถ้าคุณได้ลองใช้ดูแล้วคุณจะรู้สึกว่ามันง่ายมากๆเลยค่ะ
ชื่อโอ๊ตพิชยะอินทรพัฒนาวานิชครับ
นี่คือพนักงานรุ่นใหม่จากโครงการ The Master ที่ทำงานร่วมกับหลากหลายเจนด้วยความเชื่อว่าช่องว่างระหว่างวัยไม่ใช่ปัญหาในการทำงานร่วมกัน
จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้มีแต่พี่ๆที่เขาแบบว่าเฮ้ยอยู่มายาวอะไรเงี้ยพี่ๆที่เขาอายุใกล้ๆเราก็มีอะไรเงี้ยหรือว่าบางทีพี่ๆที่เขาอายุแบบอาจจะเยอะนิดหนึ่งแต่ใจวัยรุ่นมากก็มีเพราะฉะนั้นแบบว่าค่อนข้างจะหลากหลายเลยทีเดียวครับผมจริงๆข้อดีตรงเนี้ยผมว่ามันเป็นเรื่องของประสบการณ์ด้วยคือพี่ๆเขามีประสบการณ์เยอะใช่ไหมครับและในขณะเดียวกันเขาก็มีหัวใจที่มันวัยรุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยิ่งทำให้เราแบบกล้าที่จะเรียนรู้กล้าที่จะถามเขามากขึ้นด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆก็ไม่ใช่ทุกคนเนาะมันก็จะมีความท้าทายบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ยเวลาที่เราจะต้องอาจจะไปเจอผู้ใหญ่หรือว่าคนที่เราอาจจะไม่เคยคุยมาก่อนไม่รู้จักมาก่อนอะไรเงี้ยครับมันก็อาจจะต้องศึกษากันนิดนึงอาจจะถามพี่เขาว่าเออพี่ครับพี่คนนี้ working style เป็นยังไงอะไรเงี้ยครับคือก็เป็นงานศึกษากันก่อนเนาะก่อนที่จะไปเจอกันแต่ ร้อยทั้งร้อยอ่ะเอา 99.99% แล้วกันก็คือไปถึงหน้างานจริงๆเจอกันตัวเป็นๆจริงๆก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบโอ้โหเราอยู่คนละโลกกันไม่ใช่แบบนั้นพี่ๆทุกคนก็ใจดีพร้อมที่จะ sharing อะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นการที่เวลาเรามีประชุมเรามี brainstorm ไอเดียอะไรอย่างเงี้ยพี่หัวหน้าทีมเขาก็จะถามทุกคนเลยมีเวลาให้ discuss กันเราก็จะได้คุยได้แชร์ทั้งมุมฝั่งเราได้ฟังทั้งมุมฝั่งเขาอะไรเงี้ยเฮ้ยมันเป็นยังไงแล้วมันเกิดสิ่งนี้ขึ้นทุกสัปดาห์ก็คือว่าเราคุยกันประชุมกันทุกสัปดาห์มันก็จะทำให้เราแบบอ๋อเริ่ม get พี่ทำไมพี่คิดอย่างนี้ป่ะหรืออะไรเงี้ยหรือแม้แต่ว่าในโครงการ The Master เองเนี่ยครับมันก็จะมีโปรเจกต์ที่เราจะต้องทำร่วมกับเพื่อนๆเนาะซึ่งโปรเจกต์เนี้ยอย่างเช่นเป็นโปรเจกต์ที่เราจะต้องไปหาลูกค้า Gen Z มากขึ้นหรือว่าเป็นโปรเจกต์ที่เราพัฒนาตัว Shop Retail ซึ่งตรงเนี้ยเราทำเองไม่ได้เนาะเราเป็นเลือดใหม่ก็จริงแต่ว่าเรามีไอเดียสิ่งที่เราไม่มีก็คือประสบการณ์แล้วก็เราไม่มี connection หรือว่า tools ตรงเนี้ยต้องไปถามพี่ๆไปปรึกษาพี่ๆซึ่งตรงเนี้ยก็คือจะเป็น connect point หนึ่งที่เราต้องไปคุยกับเขาได้ไปคุยกับเขาเขาก็จะแนะนำมาผมว่า culture ตรงที่การที่เราจะต้องไป collaboration กันเราไม่ได้รู้ทุกอย่างอันเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เราน่าจะได้คุยกับพี่ๆมากขึ้นได้เข้าใจกันมากขึ้น